สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพา ท่านผู้ชมมาดูของสวยๆงามๆเกี่ยวกับดอกอิชิสีชมพูนะคะ อิชิที่บ้านแตงโมก็มีสองสีนะคะ มีสีชมพู มีสีขาว อิชินี่ข้อดีของเขาคือการออกดอกนะคะ มีขนาดใหญ่ อันนี้ก็เช้านี้ก็ออก ลักษณะหัวอิชิก็ที่ดอกสีชมพูนะคะ หัวของเขาก็จะอมเขียว เขียวเข้มแบบนี้นะคะ การดอกก็มีลักษณะยาว นอกจากอิชิก็ยังมีบริเวณนะคะ ที่ทำท่ากำลังจะมีดอก บริเวณนี้ก็ออกดอกบ่อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นถังทอง อันนี้ก็เป็นบริเวียค่ะ แต่วันนี้เราจะมาดูความงามของ ดอกอิชิของเรานะคะ นี่ ออกทีเดียวสองดอกเลยค่ะ สายพันธุ์นี้ก็เป็นสีชมพูเข้มนะคะ จริงๆก็หน้าตาของเขาก็จะเข้มกว่านี้ แต่ว่ากล้องแตงโมอาจจะไม่ค่อยชัดแล้วก็แสงเข้าด้วย ก็เลยทำให้เห็นความเข้มสักเท่าไหร่นะคะ เป็นดอกที่มีขนาดใหญ่เท่ากับอุ้งฝ่ามือ แล้วก็สายพันธุ์นี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็เข้าที่สังเกตนะคะ คือเวลาเขาออกเขาจะออกพร้อมกันสองดอก มีความดกในตัวนะคะ เกสรของเขาก็ฟูกระจายแบบนี้เลยค่ะ ถามว่าเวลาเราเลี้ยงอิชิเราเลี้ยงยังไงให้ออกดอกนะคะ ก็คือเรา ก็ใช้ดินนะคะ ที่ผสมด้วย ปุ๋ยออสโมนะคะ ผสมใส่ลงไป แล้วก็กระถางของเขาเน้นเรื่องกระถางนะคะ เพราะว่า อิชินี่ก็ จะเป็นไม้หัวที่มีขนาดใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูสีขาวกันค่ะว่าใหญ่ขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว กระถางต้องระดับสี่นิ้วขึ้นนะคะ ในการเลี้ยงดูก็จะทำให้สารอาหารต่างๆ เขาทำให้ออกดอกเร็วนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นอิชิดอกสีขาวนะคะ ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นกระถางหกนิ้วนะคะ ที่อยู่ อันนี้ก็มีดอก แล้วก็ลูกๆนะคะ นี่ก็คือเป็นพันธุ์สีขาว ถามว่าพันธุ์สีขาวสวยไหมก็สวยนะคะ เพราะว่ามีลักษณะดอกใหญ่และสีขาวนี่เมื่อต้นของเขาสมบูรณ์เขาก็จะออก ออกดอกมาให้เราเห็นบ่อยๆค่ะ สวยไม่แพ้สีชมพูเลยค่ะ ก็เป็นแคคตัสนะคะที่น่าเลี้ยงและน่าสะสมก็คือเรื่องดอกนะคะ มีดอกออกให้เราชื่นชม ไม่ว่าจะฤดูไหนก็สามารถออกดอกได้ มีวิธีการ เลี้ยงดูก็คือเรื่องการดูแลต่างๆนะคะทำให้ ต้นไม้ของเราเจริญงอกงาม บางครั้งการปลูกต้นไม้ก็อยู่ที่ความใส่ใจนะคะ ความใส่ใจดีเราก็ได้เห็นดอก เห็นผลผลิตของเขาออกมาได้ดี แล้วก็เห็นดอกบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดต สายพันธุ์อื่นๆกันค่ะว่า เวลาออกดอกหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ